เป่า
เป่านะ
เป่าเป่าเป่า ตะวันชอบเต่ามากค่ะ
เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า
ไปมาหม่ำต่อไหมคะ
เดี๋ยวจะกระต่ายจีนก่อนแล้วก็
อ่าไปกระต่ายไปใน ไปในกระต่ายกรงใหญ่
ไปให้เห็นกระต่ายกับสิงโตหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูกระต่ายกับสิงโตโหเขาเยอะมากเลยที่นี่
ไปดูกระต่ายกับสิงโต
ลูกค้า ลูกค้าผมลูกค้า
ไปดูกระต่ายกับสิงโต ไปดูกันต่อ
เธอเดินนำหน้าแล้วกัน
อ่าไป ตะวันขา ตะวันสนุกไหม
คือ
หาวแล้ว
หาวแล้วคือจริงๆถ้ามาที่นี่ผมว่า ใช้เวลาได้หลายชั่วโมงเลยแหละ
โอ้โหยาวมาก
นะครับ
คือจะบอกว่าใหญ่มาก
นะ ฝาก
แล้วตะวันก็คือชอบมากมากเลยอ่ะ
ใช่ นี่ดูฝูงแกะ
ตะวันป้อนไม่มีจบสิ้นนะคะวันเนี้ย
บอกเลยว่า แครอทหมดฟาร์มอะครับถ้าจะให้ป้อนจริงๆอะ
คือแม่แม่ต้องไปตลาดไทยแล้วก็ซื้อเหมาแครอทมา
เป็นคนที่ป้อนอะไรไม่เลิก
ทั้งตลาด ตอนนี้อยู่ที่เพชรบุรีนะคะ
นี่เธอชายหน่อย
ไหน
นี่ เพียบเลย นี่เยอะมาก นะครับไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวไปนู่นเลยก็ได้ครับ นี่เลย ไปนำเลย มันโยก
วันนี้น่ากลัว อ๋อต้องไปทางนี้เหรอคะ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวรอให้คุณแม่เดินก่อน
ให้คุณยายมาก่อน ให้คุณยายมาก่อน
เดี๋ยว ประเด็นคือสะพานเนี่ย จะแบบโยกเยกนิดนึง ใช้สมาธิในการเดินนิดนึง ให้คุณยายเดิน
เราจะเดิน
ให้คุณยายเดินก่อนค่ะ เราต้องต่อคิวนะคะ
เราจะไม่ไม้ใครอ่ะ จะไม่ไม้ใคร
สวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
อาย
คุณดี
โอ้
ดาราช่องเจ็ดไง
ใช่
นี่
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออดาราใช่โอ้โห
สวัสดีค่ะ
คุณยุ้ยผอมมาก
สวัสดีค่ะ
สวยสวย
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปเลย
แฟนๆค่ะ ยูไลฟ์อยู่นะคะ
เอาเลยครับไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ได้ ได้เลยครับ
ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายได้ค่ะ
ถ่ายได้เลยครับผม
เอาเอาเอาคนแม่ คุณตัวจริงสวยมากเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออสวยตัวน้อยเดียวเองอะ
เอาเลยครับ
เอาก็ตายมัน
จะไอ้ดำมันเบา อ่ะตอนดูดูกล้องครับ
ตะวันยิ้มหน่อยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับไปกันต่อ
แว่นพี่ทันรุ่นแกรมนะคะ
นี่
สี่สาม
ขึ้นแกลง
สี่สามในตะกร้า
เขาบอกว่า โยก
คือสะพานเป็นอย่างนี้
แต่รับน้ำหนักได้นะเขาบอกไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวพี่ทันดีๆเดี๋ยวนะคือตอนนี้ทันอะโยกอยู่แล้วคนข้างหลังอะคนข้างหลังจะลำบากนิดนึงเดี๋ยวนะ รีบเดินดีกว่า คือถ้าคนข้างหน้าเดินไปก่อนข้างหลังจะต้องตั้งสมาธินิดนึง โอเค
นี่
อันนี้คือ มาล่า
มาล่า
มาล่าค่ะ มาล่าที่บ้านก็มี พี่นาวเอามาล่ามาให้ เหมือนที่บ้านเราไหมคะ มาล่าเหมือนที่บ้านเราไหมคะลูก
เดี๋ยวจะเอาแครอทอย่างเดียวเลย
นายโอ้โห เราแครอทอย่างเดียวเลย ทีนี้ล่ะถูกใจโจ๊ก
แปลก
โอ้ในนี้บรรยากาศดีมาก โอ้โหในนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไหนคะ อ่ะ
พี่ก็วิ่ง
พี่ตะวันตะวันต้องดีๆลูก นั่งสิคะ
ที่นั่งเฉยๆนะ
วิ่งตามพี่เขาวิ่งหนีอะลูก
วิ่งหนีเลยเพราะตัวจะวิ่งตาม
ตะวันวิ่งตาม
ใจเย็น
ตะวันใจเย็นลูก
ใจเย็นลูก
พี่เขาวิ่งตะวันนั่งเฉยๆสิลูก
ไม่มีทางมาเฉยครับอ้าวคุณนั่งเฉย
เอานั่งเฉยๆนั่งเลย อยากให้
ครับนั่งอยู่นั่งนั่งขาทอด
มาไหม
ไปกระต่ายดีกว่า
เราว่าพี่เขาอิ่ม
ใช่เราไปกระต่ายดีกว่าได้ไหนได้
กระต่ายเดี๋ยวแม่หยิบให้เดี๋ยวแม่หยิบให้
กระต่าย
กระต่ายไปกระต่ายอยู่ไหนจ๊ะ
ใช่
เดี๋ยวบอกว่าต้องขึ้นตรงนี้เหรอคะ
ใช่
ไปต่อค่ะ ยังไม่จบเท่านี้ค่ะ
ยังครับผมว่าฟาร์มใหญ่มาก
ฟาร์มใหญ่มาก
ผมว่าแวะที่นี่คือใช้เวลาได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงครับของชั่วโมงครับ
ทั้งวันน่ะ สั่งของไม่ครบต้องทำยังไงคะคุณนุ่นถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการสั่งของคุณนุ่นเอ่อถ้าถ้าเป็นร้านของยุ้ยก็เข้าไปในแชทร้านค้าได้เลยนะคะหรือว่าถ้าเป็น Yes Care ก็เข้าไปที่แชทร้านค้าได้เลยไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรนะคะสามารถเข้าไปแจ้งทีมงานในแชทของร้านค้าได้เลยนะคะ อันนี้คือดูสะพานค่ะ
ครับเรามาลุ้นกันครับ
เฮ้ยสะพานน่าหวาดเสียวนิดนึง แล้วคือวิวสวยมากอันนี้คือเห็นเห็นซันโตรินีค่ะนี่ ข้างหลังเป็นซันโตรินีข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขา ที่มาลายฟาร์มเพชรบุรีนะคะชะอำนั่นเองอยากได้แว่นของยุ้ยแว่นของยุ้ยอยู่ในตะกร้าได้เลยนะคะ
คุณนำก่อนเลย คุณนำก่อนเลยครับ
อายุ้ยจะนำนะ
ถ้าหักจะได้หักก่อน
ขอบคุณค่ะ สามีรักภรรยามาก ถ้าสะพานหักแล้วเราต้องไปด้วยกันทั้งครอบครัวแล้วค่ะตอนนี้ไม่ใช่ภรรยาไปก่อนแล้วค่ะ เอาไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแว่นของยุ้ยทีมงานปักตะกร้าให้แล้ว โอ้ ดีงาม ค่อยๆเดิน ตอนนี้ห่วงลูกไม่ห่วงพ่อแล้วห่วงลูก แข็งแรงมากอ่ะเดี๋ยวยุ้ยขอตั้งใจลงบันได พี่ทานลงดีๆนะ
ได้ได้
คุณลงดีๆนะคะ ขอตั้งใจลงบันไดนิดนึงนะคะ
ถ้วยห้าสิบบาทเจ็ดถ้วยหนึ่งร้อยบาท ขึ้นตะกร้าจุดนี้ได้ค่ะ ซื้อเพิ่มได้นะคะ ถ้วยละยี่สิบบาท
อ่าไปทางไหนนะคะ
ถ้วย
ตรงเลยครับ
ตรงไปเลย
นี่นกอีมู
ขึ้นตะกร้าจุดนี้ได้ค่ะ
อ่า อันนี้มีนกอีมู
ถ้วยละยี่สิบบาทสาม
ไม่กินนี่กวางกินลูก
กวางไม่กิน
นี่กวางกินกวางนี้ตัวใหญ่
เอ่ออยู่ที่
ตัวใหญ่
มาลัยฟาร์มเพชรบุรีนะคะ มาลัยฟาร์มเพชรบุรีชะอำค่ะ
อุ้มดีๆเพราะอุ้มดีๆดีกว่าเพราะไม่ถนัด
อ่ะให้พ่ออุ้มดีๆเดี๋ยวแม่เก็บให้ลูก พ่อไม่ถนัด
อุ้มก่อนหนึ่งสองสามมาเลยอ้าวหยิบ
กวางตัวใหญ่มากเลย
ตอนแรกเรากะว่าจะไลฟ์แป๊บเดียวไม่ขึ้นฟาร์มเลยนะ
คือนี่คือยังไม่ได้ครึ่งยังไม่ทั่วเลยนะคะ
โอ้สามสิบกว่าไร่ครับที่นี่เกือบสี่สิบไร่
แล้วตอนนี้คือหิวมากสั่งอาหารเอาไว้น่าทานทั้งนั้นเลย
เอาเลย ใช่ครับ
เอา
ที่นี่มีเยอะมากมีนกกระจอกเทศนกอีมูสัตว์คือเยอะมากครับที่นี่
อุ้ยเอาอะไรผมให้ทำอะไรให้ก่อนมันร้อน
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะพอแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาอีกนี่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 เรามีแล้วไม่เป็นไร
เอาอีกเอาอีก ขอบคุณค่ะ
ที่นี่พอแล้วลูก
เอาอีกเฮ้ยพี่กวางไม่มีฟันน่ะ มีไหมคะ มีฟันไหม
นี่อยู่ข้างในเธอ
มีฟันอยู่ข้างใน
เป็นฟันตัด เป็นฟันตัดไม่
อ่า
อ๋อ
ไปเราไปนี่ดีกว่าคุณ
ไปดูกระต่ายไหม
กระต่ายดีกว่า กระต่าย
กระต่าย กระต่าย
มีวัวด้วยอ่ะเชิญเดินน้ำ
อันนี้คือนกอีมู
ดี
กระต่ายไปทางไหนนะ
ซ้ายป่ะครับ
ซ้ายนะคะ
อ๋ออ๋ออูฐดีกว่าอูฐอ๋อ
เอาอูฐไปดูอูฐก่อน ไปดูอูฐก่อน
อุ้ย ฝูงกวางโอ้ย
กวาง กวางวิ่งตามตะวันใหญ่แล้ว
โอ้โห นี่เธอ
จ๋า
วัวโอเค
วัวแคะ
ตัวเล็กมากเลยอ่ะดูให้เทียบ
วัวแคะค่ะ
ให้เทียบตัวนี่เอาได้ครับพี่นี่นี่วัวแคะตัวให้วัวแคะหน่อยดิ
วัวแคะน่ารักมากเลยลูก
นั่นน่ะ นี่วัวอะไร
ค่ะ
ไม่เรียน
ว้า
เลียมือ
ย ว้ายโดนลิ้นพี่วัวเล
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ย ไม่เป็นไรค่ะพี่วัวไม่กัดม้า
เดี๋ยวแล้วมา ไม่ใช่นั้นลาครับ
ไม่ใช่ละม้าลูกลาค่ะ
ลา
เขาจะเหมือนม้าเนาะ
อันนี้เป็นลาครับ
ลา
ลา
น้องเขียว
ใช่ค่ะที่ชามค่ะ
ชะอำครับผม
ตอนนี้ยุ้ยอยู่ที่เอ่อมาลัยฟาร์มนะคะชะอำเพชรบุรีนั่นเอง
มาลายฟาร์มนะครับชะอำครับผม ศูนย์การเรียนรู้โอ้โหมีอูฐหลายตัวมากเลยอ่ะ
อันนี้อูฐแล้วค่ะ
อูฐนี่ของจริง
อูฐตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้โหอูฐอูฐทานได้ไหมครับพี่ไม่ได้ได้ได้ใช่ไหม
อูฐทานแครอทได้ไหม อูฐทานแครอทได้
เดี๋ยวพ่อให้ดีกว่าลูก ก็
พ่อพ่อให้อูฐนะ
พ่อให้อูแต่ให้ไม่ดู
น้องให้ไม่ได้ลูกเพราะว่าอูฐตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่
ใหญ่
ว่าต้นเดือนต้นเดือนต้นต้นปีก็น่าจะออกลูกแล้วครับแรก
โอ้ตัวนี้ท้องเหรอคะ โอ้ยตัวนี้อูฐท้อง นี่เดี๋ยวตะวันมาดูน้องเบบีไหม ตะวันมาดูอูฐเบบีไหมคะ
เดี๋ยวมาดูยีราฟดีกว่าเดือนหน้า
เดี๋ยวมาดูจีราฟเดือนหน้า อุ้ย
อุ้ย
โอ้ ทำไมอะลูกป้อนทำไมอะพ่อป้อนเหรอคะ
อ่ะน้องป้อนแล้วก็จับมือ
อ่ะน้องป้อนนะน้องป้อนดีๆนะลูก
เอาแต่นี่น้องน้องป้อนป้อนเอา เ
เฮ้ย
อ่ะไปดูกระต่าย
ไปดูกระต่ายกันค่ะ ไปดูกระต่ายกันต่อนะ
ไปมา
จ้า
กไปดูกระต่าย
แม่ เรียกแม่แม่แม่เหมือนตะวันเลย
เรียกแม่ไหม
ทำไมเรียกแม่แม่แม่เหมือนตะวันเลยแม่ ไหนกระต่ายอยู่ตรงไหนคะเลี้ยวขวาเนาะอ่ะอยู่เดินนำนะ
ขวาเหรอโอ้โหตะวันอยู่นี่ครับรู้เลยเหรอครับ
ขวา ตะวันบอกขวา
น้อง
ตะวันรู้ด้วย
ที่นี่มีนกยุงแบบว่าสี่สิบห้าสิบตัวเป็นฝูงเลย
นกยุงเยอะมาก แต่เชื่องหมดเลยนะคะ ไหนคะกระต่ายอยู่ไหนเอ่ย
ขวาเลยคุณขวาแล้วก็เดี๋ยวไปซ้ายหน้า
โอเค
ใช่
ไดโนเสาร์อยู่หน้า
พี่ยุ้ยสีพราวสีพราวในตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะส่วนแว่นที่ยุ้ยใส่อยู่ทุกคนถามเยอะมากยุ้ยปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ
อะไร
เหมือนกันเลยลูก
กิ้วกิ้วกิ้ว
แพะไป
อากาศดีแล้ว
แพะ
แพะพี่ควายพี่ควายตัวใหญ่มากเลย
ให้พี่ควายก่อน น้องก่อนนะพี่ควายกันหนึ่งตัว
พี่ควายตัวใหญ่มากเลย
ระวังลิ้นนะลูกเอาไหม แครอทไหมพี่ควายอืมไม่เอา
ออมออม
ให้อันหนึ่งอันหนึ่ง
เอ้า ตะวันบอกเอ้า
พี่ควายแครอทไหม แครอทนะอุ้ยกลัวลิ้นไงที่โดนลิ้นเลียไปที
โดนลิ้นเหรอโดนลิ้นเหรอคะลูกเดี๋ยวไปล้างมือเนาะ
โดนลิ้นเลียที
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือนะคะ
นี่นก
นก
ไดโนเสาร์
นก ไอโซแวรี่เหรอ โอ้โห
ถูกช่วยเรา
อ่านถูกใช่ไหม
นี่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 
เป็นนกที่อยู่ในยุคของไดโนเสาร์เลยนะ
อ๋อเป็นนกที่อยู่ในยุคของไดโนเสาร์นะแต่ว่าเขาแบบ
กินเหรอลูกกินไม่ได้
เขาเขาดุไหมคะเนี่ย
เขากินไหม อยู่
เยอะ
อยู่กันแล้ว
ตะวันไม่ได้ลูกตะวันตะวันให้ไม่ได้ลูก
ไปเดี๋ยวลูก ไม่ได้ลูก
ตะวันให้ไม่ได้ เออ ไปกันต่อคุณคะวันนี้คนเยอะมากเลยนะเนี่ย
ก็จริงๆช่วงนี้ก็ วันนี้ฤดูฝนนะครับเพราะฝนจริงๆก็สาสาจะกลับ
อ๋อ อ๋อแต่วันนี้คืออากาศดีอะค่ะอากาศดีมาก